การ ส่งพวกเรามา ในพื้นที่3จังหวัด คือควบคุมยุทธการกับกองกำลังสุราษฎร์ธานีแล้วก็3 100 107ก็เป็น1ใน3มาสาธารณสุขติดมารับทราบแผนการปฏิบัติเป็นห่วงพวกเรา แล้วก็ คุยกันตลอดนะครับผ่านไลน์ส่วนผ่าน ครับน้ำไฟสำรอง ต่างข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภค โซลาร์เซลล์ระบบไฟ นะครับเดี๋ยวพยายามจะเติมมาให้แล้วก็เป็นเรื่อง ข้าวน้ำภาษาก็ เป็นเรื่องเกมการเมือง 70-80% หัวหน้าการปฏิบัติยุทธวิธี ถามให้เรื่องเรา อยากรับฟัง ปัญหา อยากรับทราบ ข้อขัดข้อง สิ่งที่ขาด เราจะช่วยเติมให้ น้อยอาจจะไม่ได้สนับสนุนการปฏิบัติ เรื่องหลังตามลำดับ เกิดเหตุเขาก็จะมาช่วยเราเท่าไหร่หรอก เจอเรา เราไม่ ไม่เอาเน็ต5G ใช่ไหมพี่เอส หายไปเลยเอาไปหายไม่หาย ติดต่อทางบ้านได้ไหม
ได้ครับ
เรื่องปืนนะตั้มแล้วครับเหมือนช่วงวงรอบพักมันปีได้พักไปแล้วใช่ไหม
ครับ
หรืออย่างนี้
สองพันครับ
2,000แล้วเขาเรียกกลับมาก่อนอันนี้ยังไม่ได้พักเลย เฮ้ย โตลิส
ครับ
ขาดได้ป่ะไปซื้อหน่อย
หาได้ครับ
อยากได้อะไรไหม สัญญาณโทรศัพท์ ตรงไหม